สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องบุญมาพาโชค มื้อนี้ทางช่องบุญมาพาโชคก็สิมาเป็นสื่อกลางแนวทางของเลขลาวพัฒนาเนาะค่ะ เลขลาวพัฒนาเมื่อวันที่ 16 เดือนกันยายน 2564 เนาะค่ะ มื้อนี้ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิมีเลขเด่น เลขวิ่ง เลขรูดตัวใดมาฝากพี่น้อง FC เฮา เฮาก็มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะ เลขลาวพัฒนาวางวันจันทร์นั่นก็หลุดเนาะค่ะ เลขเจาะเข้าเลขวิ่ง 9 เนาะค่ะ พี่น้อง FC ใหม่ FC เก่าเข้ามาเบิ่งกับซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องบุญมาพาโชคในเด้อค่ะ เพื่ออาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้เฮาได้เบิ่งได้ติดตามกันต่อไป มื้อนี้เลขมันก็สิมีทั้งเลขรัฐบาลเนาะค่ะ หลายเลขเนาะค่ะ มื้อนี้ ถ้าพี่น้อง FC ผิดหวังจากรัฐบาล เฮาก็มาเบิ่งมาตามเลขลาวพัฒนากันต่อเนาะค่ะ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็ให้เลขเด่นไว้ เลขเด็ดไว้มาให้พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งกัน เลขเด่นของเพิ่นก็สิมี 925 เนาะค่ะ สองตัวของเพิ่นก็สิมีสี่คู่สี่หาง สองตัวล่างก็สิมีสี่คู่สี่หาง แล้วก็ไปกลับนำในเด้อค่ะ สองตัว สามตัวตัวเต็งของเพิ่นก็สิมีห้าคู่ห้าหางเนาะค่ะ พี่น้อง FC ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะ ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางของเลขลาวพัฒนาเนาะค่ะ พี่น้อง FC มักก็เก็บเอาไว้ บ่มักก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง มื้อนี้เลขมันก็มีหลายเลขที่สิออกเนาะค่ะ กับพี่น้อง FC เฮาก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ หาพลาดจากเลขรัฐบาล เฮาก็มาตามต่อเลขลาวพัฒนาเนาะค่ะ เพื่อเฮาสิโชคดีกับอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น มันหลุดมาโดนแล้ว มื้อนี้มันอาจสิเข้าเนาะค่ะ ก็ให้พี่น้อง FC เฮาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ให้พี่น้อง FC เฮาโชคดีกับรัฐบาลแล้วก็ลาวแล้วก็ฮานอยสู่คนเนาะค่ะ